สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไทย Forex School นะครับ เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิธีการเอาเงินเข้านะครับ ผ่านโบรกเกอร์ EXNESS นะครับ โดยเอาเงินเข้าทางธนาคารออนไลน์นะครับ ก็คือวิธีการก็คือถ้าเรามีบัญชีแล้วนะครับ มีล็อกอิน มี Trader Password นะครับ เราก็มาที่สมัครใช้บริการนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เพื่อให้คำมันดูง่ายขึ้นนะครับ ก็ไปที่ Sign in นะครับ ตัวนี้ log out ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ ดี ของเรานะครับ ใส่ Trader Password นะครับ จากนั้นก็กด Login นะครับ จากนั้นเราไปที่ Add Fund นะครับ หรือเราเปลี่ยนภาษาก็ได้ครับ เพิ่มเงินนะครับ ไปที่เพิ่มเงินนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินครับ ตรงนี้ถ้าเราเลือกวิธีการเพิ่มเงินแบบการชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ ใส่ตรงนี้เป็นจำนวนเงินบาทนะครับ เช่นเอาเข้า ห้าหมื่น แบบนี้นะครับ เราก็ทำการฝากเงินนะครับ ตัวนี้เขาจะคำนวณมาเป็นหน่วย ยู เอส ดอลลาร์ให้เราแล้วนะครับ ก็สกุลเงินของบัญชีเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ สกุลเงินของการทำธุรกรรมคือไทยบาทนะครับ ยู เอส ดี เทียบไทยบาทเท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดหกเก้าเก้าแปด นะครับ จำนวนเงินที่ฝากก็คือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสามจุดห้าหนึ่ง ยู เอส นะครับ แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ คิด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็เป็นค่าคอมมิชชั่นรวมนะครับ ในการเอาเงินเข้าจำนวน ห้าหมื่น บาท ก็จะเสียอยู่ที่ สามสิบสามจุดหกเจ็ด นะครับจำนวนเงินที่ฝากนะครับ หักค่าคอมมิชชั่นก็จะเหลือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดแปดสี่ ยู เอส นะครับ เมื่อเราทำการกรอกตัวเลขครบเรียบร้อยแล้วครับ ตรวจตรวจทานให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่ยืนยันการชำระเงินนะครับก็รอมันโหลดก่อนนะครับ ยืนยันการชำระเงินนะครับ เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ตรงนี้จะลิงก์มาที่ เพย์สบาย ดอท คอม นะครับ ให้เราเลือก ธนาคารที่เราใช้นะครับ เป็นธนาคารออนไลน์นะครับ มีธนาคารไทยพาณิชย์ กรุงไทย กรุงศรีนะครับ แล้วก็กรุงเทพแบงค์นะครับ ผมใช้ธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็เลือกกรุงไทย แล้วก็ใส่ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี card นะครับ หมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ จากนั้นเราก็ดูชื่อนะครับ ดูอีเมล แล้วก็เบอร์โทรของเรานะครับ Deposit to account นะครับ ดูให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ คลิกยอมรับและดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ตรวจทานดูให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ดำเนินการต่อนะครับ จากนั้น ตัวเพย์สบายจะลิงก์มาที่ธนาคารออนไลน์ของเรานะครับ ก็ให้ใส่ตัว user username นะครับ กับ password ที่เราใช้ล็อกอินกับธนาคารออนไลน์นะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบครับ ให้เลือกบัญชีนะครับ บัญชีของเรา แล้วก็ใส่อีเมล address นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ชำระเงินนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราตรวจทานดูให้ดีว่าเราชำระเงินเท่าไหร่นะครับ แล้ว ทางเพย์สบายจะส่ง ตัว เป็นที่เป็นเทรดที่เป็น password นะครับ ที โอ พี นะครับ จะส่งมาที่มือถือของเรานะครับ เราก็เอามากรอกนะครับ จากนั้นเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ กดยืนยันนะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีข้อความส่งมาที่เรานะครับว่าเราได้ทำทำการ deposit เข้าไปในโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เงื่อนไขของธนาคารอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมใช้กรุงไทย เงื่อนไขของธนาคารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ คลิกคำว่าสิ้นสุดการทำรายการ หรือรอให้มันหมดเวลาก็ได้ครับ มันจะกลับไปที่หน้า EXNESS เองนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ยอดเงินของเราโชว์ใน balance นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ หรือเรามาตรวจสอบตรงนี้ก็ได้ครับ ที่การเพิ่มเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า มี ไอ ดี ที่เราเพิ่มเงินเข้ามานะครับ การชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์นะครับจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าสี่ สถานะคือยอมรับแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นการฝากเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ ผ่านโบรกเกอร์ EXNESS นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ